นิทานอีสปเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับอีกา ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ที่มีต้นไม้ใหญ่สวยงามรื่นตา มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินมาด้วยความหิว เนื่องจากไม่มีอาหารที่เป็นเนื้อให้มันกินเลย มันจึงเดินต่อไปเรื่อยๆ จนได้สังเกตเห็นว่า ได้มีเจ้ากาดำตัวหนึ่งเกาะอยู่บนต้นไม้ ทันใดนั้นจิ้งจอกก็เห็นเนื้อที่กาคาบไว้ ด้วยความฉลาดแกมเจ้าเล่ห์ของเจ้าจิ้งจอก มันจึงได้พูดเอ่ยทักทายขึ้นมาว่า สวัสดีแม่กาสุดสวย ได้ยินดังนั้น แม่กาจึงก้มลงมาดูต้นเสียง ก็พบกับจิ้งจอกที่กำลังเงยหน้ามองตนอยู่เช่นกัน สุนัขจิ้งจอกพูดขึ้นว่า แม่กาช่างเป็นกาที่สวยและงดงามมาก งดงามกว่าเหล่ากาใดๆในป่าใหญ่นี้ เท่าที่ข้าเคยพบเห็นมา แม่กาได้ยินดังนั้น ก็หลงใหลกับคำยกยอนั้นทันที และถึงกับตั้งใจฟังคำที่จิ้งจอกนั้นพูด แล้วยังคิดภายในใจว่า ตนเองทั้งสวยทั้งสง่างามมาก ตามคำที่จิ้งจอกบอก สุนัขจิ้งจอกพูดต่อไปว่า แม่กาเอ๋ย หากแม่กางดงามมีสง่าราศีอย่างนี้ ฉันเริ่มอยากจะรู้เสียแล้วว่า เสียงแม่กานั้นจะไพเราะเสนาะใจขนาดไหน แม่กายิ่งหลงคำยกยอนั้นเข้าไปใหญ่ ทั้งลุ่มหลงในตัวเองมากขึ้น แม่กาอ้าปากขึ้น เพื่อจะขับขานบทเพลงอันไพเราะของตัวเอง ก้อนเนื้อที่แม่กาคาบอยู่ ก็ตกลงสู่เบื้องล่างอย่างน่าเสียดาย ทันใดนั้น จิ้งจอกเจ้าเล่ห์ก็ยิ้มมุมปากก่อนจะรีบคาบก้อนเนื้อนั้น และวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว แต่พอรู้ตัวอีกที แม่กาก็รู้เลยว่าตนโดนหลอกเสียแล้ว แม่กาพูดขึ้นว่า ข้าโดนเจ้าสุนัขจิ้งจอกนั้นหลอกหรือนี่ ข้านี่มันช่างโง่เขลาจริงๆ เนื้อที่แสนจะอร่อยอุตส่าห์หามา ไม่ได้กินเสียแล้ว เจ็บใจตัวเองนักเชียว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่เราหลงเชื่อคำยกยอที่เกินจริงนั้น เป็นสิ่งไม่ควร อย่าได้หลงเชื่อคำเหล่านั้น